สวัสดีครับ สวัสดีสมาชิกบริษัท Risco Internet จำกัดทุกท่านทุกโครงการและสวัสดีสมาชิกที่ติดตามข่าวสารของมิสเตอร์ช.เล็ก สุโขทัยมาสวัสดีกันยามใกล้ๆค่ำนะครับวันที่2มิถุนา2563นะครับก็มาแจ้งข่าวกันสักนิดนึงนะครับนี่มันเข้า วันที่2ของเดือนมิถุนายนนะครับก็จริงๆแล้วนะครับในกองงานก็ไม่อยากให้ผมแจ้งข่าวนะครับอยากจะให้แจ้งทีเดียวก็คือตอนที่เงินเข้าบัญชีบริษัทนะครับแต่นะครับทุกคนนะครับเมื่อลงทุนแล้วก็ต้องรับฟังข่าวสารนะครับข่าวสารในตัว งานอื่นๆหรือเงินอื่นๆนะครับก็ ผมยังไม่ได้ข่าวที่แน่ชัดนะครับผมก็ไม่รู้ว่าจะแจ้งอย่างไรนะครับแต่ทุกกลุ่มนะครับทุกสายงานก็ให้รอฟังข่าวเท่านั้นนะครับก็ถือว่าถ้าใครอยู่ในกลุ่มงานไหนๆก็จะได้ยินข่าวกันอยู่นะครับว่าเงินตัวไหนรออะไรนะครับมีขั้นตอนอะไรก็ ไปติดตามกันนะครับลงทุนอะไรก็ติดตามข่าวในห้องนั้นๆนะครับแต่ผมจะแจ้งในงานในส่วนของบริษัทริสโกนะครับซึ่งเราเป็นเจ้าของเงินนะครับเมื่อเราเป็นเจ้าของเงินเราจะต้องมีข่าวนะครับที่จะแจ้งให้กับทุกๆท่านได้ทราบ ในส่วนของนะครับ คณะทำงานที่ไปดำเนินการที่ต่างประเทศนะครับอย่างที่ผมบอกก็คือไปเขาเรียกว่าเชื่อมโยงนะครับไปเชื่อมโยง ในส่วนของข้อมูลต่างๆนะครับระหว่างประเทศให้ เป็นข้อมูลเดียวกันนะครับ หรือที่ผมเรียกว่าไปติดตั้งมิเตอร์ให้เรียบร้อยนะครับเพื่อจะปล่อยน้ำนะครับเข้าสู่ระบบนะครับในก๊อกทุกๆคนที่เปิด ที่เตรียมที่จะเปิดให้ความมั่งคั่งความร่ำรวยไหลเข้าสู่นะครับครอบครัวของแต่ละท่านที่ได้ลงทุนกันมานะครับทีมงานที่ไปต่างประเทศได้เดินทางกลับมาตั้งแต่เมื่อคืนนะครับและนะครับได้แจ้งข่าวมา ก็เมื่อตอนบ่ายๆนะครับผมทราบข่าวปุ๊บก็เดี๋ยวรอข่าวชัดเจนนิดนึงก็เลยจะมาแจ้งข่าวนะครับก็ตอนนี้ก็ถือว่าผมมาแจ้งข่าวนะครับความคืบหน้า ของเงินของเราก็คือ เงินกองอยู่ในประเทศไทยหมดแล้วนะครับพร้อมที่จะกระจายนะครับแต่มีข้อแม้ว่านะครับต้องประชุมนะครับคณะทำงานวันนี้นะครับเมื่อกลับมาจากต่างประเทศเมื่อคืนก็เข้าประชุมนะครับประชุมในวาระของแจ้งที่ไปที่มาของเงิน นะครับแจ้งที่ไปที่มาของเงินและขั้นตอนต่างๆในการกระจายเงินและวิธีการต่างๆที่ใช้เงินได้ถูกต้องตามกฎหมาย สิ่งที่ผมพยายามย้ำนักย้ำหนาว่า เงินต้องมีที่ไปที่มาถูกต้องตามกฎหมายให้ถูกเขาเรียกว่าให้ถูกต้องตามกฎหมายของประเทศไทยนะครับหรือว่ากฎหมายใหม่ที่ออกมานะครับไม่ว่าจะเกี่ยวเนื่องกับเรื่องภาษีอะไรหรือเปล่าตรงนั้นมันอยู่ที่คณะทำงานที่เขาจะต้องประชุมนะครับและเมื่อประชุมเสร็จเมื่อไหร่ถึงจะแจ้งเราได้ตอนนี้ก็มีแค่ให้ลุ้นอย่างเดียวว่า จากวาระการประชุมนะครับของคณะทำงานจะแจ้งข่าวมาว่าอย่างไรนะครับผมต้องรีบมาแจ้งก่อนว่าเงินมันกองอยู่ที่ประเทศไทยหมดแล้วนะครับพร้อมที่จะกระจายนะครับหรือพร้อมที่จะโอนเข้ามาให้กับบริษัทริสโกได้ทุกเมื่อผ่านขั้นตอนสุดท้ายตรงนี้ไปนะครับผมเคยบอกแล้วว่าเราได้ทำงานช่วยงานในส่วนของกองงานในประเทศไทย เรียบร้อยเสร็จนะครับแล้วก็ไปเชื่อมโยงข้อมูลที่ต่างประเทศ ก็มีค่าใช้จ่ายนะครับก็คือส่วนที่เราระดมกันไปนะครับก็เป็นเงินหลายนะครับเยอะนะครับเป็นเงินเยอะก็จบที่นั่นนะครับใน ภายใน1เดือนนะครับทีแรกผมว่ามันจบภายใน2สัปดาห์นะครับใน2สัปดาห์มันยังไม่จบนะครับก็มีสภาวะการต่างๆที่มันเกิดขึ้นครับเขาเรียกว่าขั้นตอนมันละเอียดอ่อนนะครับแต่ก็ มาอยู่ในกรอบ1เดือนที่ผมแจ้งไว้ตอนนี้เงินเรียบร้อยหมดแล้วขั้นตอนของการเงินเรียบร้อยหมดแล้วนะครับรอแค่การประชุมวาระของ แจ้งที่มาของเงินนะครับให้ถูกต้องตามกฎหมายนะครับและก็ ขั้นตอนของการกระจายเงินและ อีกข้อหนึ่งนะ แจ้งที่ไปที่มาของเงินนะครับวาระ ของ การกระจายเงินและขั้นตอนการใช้เงินต่างๆให้ถูกต้องตามกฎหมายประมาณนั้นนะครับประมาณนี้นะครับเขาแจ้งมาแค่นี้นะครับจริงๆเขาไม่ได้ให้ผมมาแจ้งข่าวนะเขากลัวว่าผมจะหลุดนะครับมันมีความสำคัญอยู่ในการประชุมนะครับมันมีหัวข้ออยู่ แต่คือเขากลัวว่าผมจะหลุดแต่เขาก็บอกมานะครับไม่ใช่ไม่บอกนะครับเพราะเราเป็นเจ้าของเงินยังไงก็ต้องแจ้งเรามาเมื่อเรารู้แล้วแต่อย่าบอกรายละเอียดที่สำคัญออกไปเพราะมันสุ่มเสี่ยงนะครับมันสุ่มเสี่ยงมากนะฮะโดยเฉพาะคนที่ทำเขาเรียกว่าทำงานตรงนี้นะครับยอดเงินมันเยอะมันมหาศาลนะครับเขาต้อง save ตัวเองนะครับสถานที่ประชุมอะไรต่างๆต้อง save หมดนะครับคือแม้กระทั่งว่าเดินทางกลับจากต่างประเทศยังไม่อยากให้แจ้งเลยแต่ต้องบอกครับเพราะว่างานเรามันจบนะครับพอมันจบเขาก็ต้องเดินทางกลับนะครับก็ใช้เวลาที่เขาไปอยู่ที่นู่นนะครับเป็นเดือนนะครับเป็นเดือนเลยตั้งแต่ถ้าใครติดตามคลิปผมตั้งแต่วันที่20กว่าๆเมื่อเดือนที่แล้วผมบอกว่าทีมงานได้เดินทางไปต่างประเทศนี่ก็คือครบ นะครับคือครบรอบ1เดือนเลยแล้วก็งานมันจบนะเมื่องานจบก็เดินทางกลับแล้วก็ต้องมาเคลียร์นะครับภายในประเทศให้เรียบร้อยนะครับก็เราจะได้รู้ว่าขั้นตอนของมันเป็นยังไง1 2 3นะครับมาถึงขั้นตอนไหนแล้วตอนนี้รอแค่ทราบข่าวจากวาระการประชุมนะครับผมไม่รู้ว่า จะใช้เวลาแค่ไหนนะครับผมไม่สามารถรู้ได้จนกว่า วาระการประชุมเสร็จจากกองงานนะครับเขาก็จะแจ้งมานะครับณตอนนั้นนะครับก็คงจะได้เห็นคลิปงัดทั้งงัดนะครับมาลุ้นกันแค่ตรงนี้พอนะครับแต่ให้รู้ว่าทุกคนที่อยู่ตรงนี้ก็คือเราทำงานจริงนะครับเป็นขั้นเป็นตอนของมันและอยู่ในขั้นตอนนะครับถือว่าสุดท้ายแล้วไม่มีอะไรอีกแล้วนะครับถ้าจะมีอะไรมากกว่านี้ก็คือนะครับระบบธนาคารล่มนะครับโอนเงินไม่ได้อะไรประมาณนั้นนะครับแต่ตอนนี้ถือว่าทุกคนสบายใจได้นะครับเงินมันกองอยู่นี่แล้วเรารอกันมาทั้งชีวิตนะครับบางคนรอมาจนแบบโอ้โหปลดเกษียณแล้วก็ยังรออยู่นะครับเรารอความสำเร็จมาทั้งชีวิตเรารออีกสักนิดนึงแล้วชีวิตเราจะเหมือนกับ ขึ้นสวรรค์นะครับมีความสุขมีความสงบมีความมั่งคั่งมีทุกๆสิ่งมีทุกๆอย่างที่เราใฝ่ฝันครอบครัวเรามีความสุขเท่านั้น เราก็ดีใจแล้วนะครับอยากจะช่วยเหลือเผื่อแผ่ต่างๆนานาเราจะทำได้ทั้งหมดนะครับและอีกอย่างหนึ่งนะตอนนี้ผมได้ทำรูปเล่มนะครับโครงการหรือว่าทุกอย่างของบริษัทเรียบร้อยแล้วนะครับพร้อมที่จะอะไรรู้ไหมฮะไม่ได้พร้อมที่จะ มาให้ทุกคนได้อ่านแต่พร้อมที่จะรับเงินก้อนต่อไปนะครับก้อนต่อไปที่เขาจะให้นะครับเขาให้เปล่านะครับเป็น ประมาณมูลนิธิที่จะให้ถ้าเรามีโครงการรองรับเงินที่ให้เปล่าไม่นะครับเขาเรียกว่าไม่หวังผลตอบแทนนะครับเพื่อจะสร้างโครงการต่างๆให้เกิดกับชุมชน ทั่วประเทศไทยเรามีองค์กรเรามีโครงการทุนพัฒนาชีวิตริสโกนะครับโครงการนี้ก็จะมีระดับจังหวัดระดับอำเภอระดับตำบลอีกสักหน่อยกระจาย ถึงระดับหมู่บ้านเรามีโครงการอะไรผมเขียนไว้หมดรายละเอียดหมดนะครับเพื่อจะของงบสนับสนุนไม่ได้เอาเงินมาแจกแต่เอางานมาแจกให้ทุกคนมีงาน สร้างรายได้ที่มันมั่นคงนะครับไม่ใช่ว่าเอาเงินมาแจกแจกปุ๊บใช้ใช้เสร็จแล้วหมดนะครับแต่เราจะทำตามนะครับพระราชดำริของในหลวงนะครับของพ่อหลวงร.9เราก็คือ ถ้าเขาอยากกินปลาอย่าซื้อปลาไปให้เขานะครับต้องสอนเขาเลี้ยงปลานี่คือสิ่งที่ผมอยากจะทำนะครับเราต้องเทิดทูนนะครับพ่อหลวงของเราไว้เหนือหัวนี่เป็นคำสอนของพ่อหลวงที่เราจะน้อมนำมาแล้วสร้างทุกอย่างนะครับเดินเขาเรียกว่าเดินตามรอยพ่อนะครับนี่คือสิ่งที่บริษัทริโกคิดและทำและทีมงานทุกคนอยากจะทำแบบนี้นะครับทำเพื่อให้ทุกสิ่งให้ทุกอย่างนะครับให้มันเกิดขึ้นให้ประเทศเราเจริญให้ทุกคนมั่งคั่งมั่งมีนะครับร่ำรวยไม่มีความทุกข์มีแต่ความสุขเป็นผู้ให้นะครับ ทุกอย่างนะครับที่จะเขาเรียกว่าพัฒนาประเทศและทุกอย่างที่จะพัฒนาจิตใจของทุกๆคนในประเทศ เมื่อเรามีความสุขเมื่อเรามีทุกสิ่งมีทุกอย่างนะครับความสงบสุขมันจะเกิดขึ้นเสรีภาพมันจะเกิดขึ้นนะครับสันติภาพมันจะเกิดขึ้นนี่คือสิ่งที่เราจะทำและโครงการดีๆอีกเยอะแยะมากมายที่จะเกิดขึ้นนะครับเราได้ทำเป็นรูปแบบเป็นแฟ้มเป็นโครงการไว้หมดแล้วนะครับก็คงรอสักวันหนึ่งที่จะแจกจ่ายให้ทุกคนได้เห็นว่านี่คือส่วนที่เราได้ทำกันมาตลอดและมันจะเป็นรูปเป็นร่างขึ้นมาก็ด้วยการร่วมมือร่วมใจของสมาชิกทุกท่านที่ช่วยกันดันงานที่ช่วยกันมานะครับระยะเวลา 2-3 ปีที่ผ่านมานะครับทุกคน หนีไปก็มีบางคนก็หลุดออกจากโครงการไปหลุดออกจากวงจรนี้ไปแต่ทุกคนยังยืนหยัดนะครับถือว่าท่านเป็นนักสู้ตัวจริงนะครับถือว่าท่าน นะครับ ยืนหยัดมากับบริษัทเราเราต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ทำให้วันนี้มันเกิดวันพรุ่งนี้มันดีกว่าวันนี้แน่นอนเรามารอลุ้นว่าข่าวจากวาระการประชุมของคณะทำงานจะออกมาเป็นเช่นไรและผมจะรีบมาแจ้งข่าวด่วนให้กับทุกท่านได้รับทราบทันทีเมื่อผมได้รับฟังข่าววันนี้แจ้งแค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวจะหลุดนะครับผมกลัวจะหลุดมากเลยนะครับฟังแค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับผมมิสเตอร์ช.เล็ก สุโขทัยนายธีรทัศน์ทรกนกสวัสดีครับ